ลูกหมู แม่เก็บให้แล้วนะ เก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะ เหลือแต่กระดาษของเล่นของหนูกองโตนี่แหละ เก็บไว้ให้หนู หนูห่วงใช่ไหม ไว้ให้แล้วนะกะนะกะ ไม่ฝาดทิ้งนะ ฝาดมากองให้ ของเล่น น้องนัท น้องนัทแม่เก็บบ้านให้แล้วนะ ไม่อยากให้ใครเห็นตอนรกๆเลย มันรกมากวันนี้ เลยไม่อยากให้ใครเห็น จัดให้ใหม่แล้วนะ น้องดอลล่า น้องดอลล่า แม่เก็บให้แล้วนะ ไม่ต้องมาเคอะเลย ไม่ต้องมาเคลอะเลย แม่สาวน้อย แม่สาวน้อย เก็บให้แล้วนะวันนี้ เก็บให้แล้ว ไม่อยากให้ใครเห็นเลย ตอนรกๆ อายอาย อ้าว ยุไปไหนอะ ยุ ไม่ได้